สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกครับ SLK นะครับ R หนึ่งเจ็ดสอง จัดชุดท่อ Euro Art Exhaust นะฮะ อันนี้เป็นชุดท้ายนะครับ ดูงานนะฮะ คันนี้เรียกว่าทำ SET A เพราะว่าลูกค้าจัดทรงมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ปลายที่ใช้คันนี้อาจจะต้องใหญ่นิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่าช่อง diff มันใหญ่ก็เป็นขนาด สี่ นิ้ว เป็นแนวคาร์บอนนะครับ ชุดท่อเป็น Euro Art Exhaust นะครับ คันนี้เสียงเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปนะครับ ทดสอบอัตราเร่งชุดท่อ Euro Art Exhaust Set A นะครับ คันนี้เปลี่ยนเกียร์นี้มีเสียงเปลี่ยนเกียร์ดังพรึดๆด้วยนะฮะ เรียกว่าหล่อที่สุดเลยครับ แล้วก็เสียงข้างนอกก็โอเคนะกำลังหล่อเลยฮะ ฟังอีกทีนะฮะ ก็ใช้ได้นะครับ สูตรนี้ราคาไม่แพงนะครับ ราคาเซตนี้เบาๆนะครับ อยู่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ปลายท่อเลือกได้ด้วย custom อยากได้ปลายยังไง อยากได้เสียงยังไง เลือกได้หมดเลยครับ สนใจนะฮะ อยากได้งานท่อดีๆนะฮะ คิดถึง อาร์ท ท่อซิ่งครับ ใน Benz SLK หรือตระกูล Mercedes-Benz ทุกรุ่นนะฮะ เราสามารถจัดให้ได้หมดทุก step นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเปิดปิดวาล์วเออเป็นชุดท้ายแบบนี้หรือชุดเต็มลำไม่มีโลเปิดปิดวาล์วหรือว่าจะจูนเป็น stage สองเพิ่มความแรงไปเลยเนี่ย อาร์ท ท่อซิ่งก็จัดให้ได้สบายมากเลยครับ คิดถึงงานท่อดีๆนะฮะ หรืองานจูน อี ซี ยู Stage สอง หรือชุดแต่งของแต่งเบนซ์นะฮะ ทุกรุ่นนะฮะ มาอาร์ท ท่อซิ่งครับ ขอบคุณครับ